กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับช่วงบ่ายๆของวันที่ 25 นะครับ หลังจากช่วงเสาร์นะครับเราก็ได้ปล่อยตัวเลขแนวทางไป2สำนักนะครับ ช่วงเสาร์ปล่อยไปแล้ว ครับมาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับแอดวิไลนะครับกามานะครับใส่ปุ๋ยมันครับ มื้อนี้มาใส่ปุ๋ยมัน นะครับเล่งมือว่าจะให้เสร็จนะครับ FC ก็เลยปีกเวลานะครับ พักยกเอาตัวเลขแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิม นะครับถ้าเฮาบ่ปีกเวลานะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะพลาดเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ เอาครับมักชอบคลิปนี้ฝากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมือนี้ทางแอดวิไลนะครับได้มาแล้วนะครับตัวเลข เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับหลังจากเข้าได้ปล่อย ตั้งแต่เลขเด่นเพิ่นไปแล้วนะครับเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับเลขเด่นเพิ่นเข่านะครับงวดจับคู่ ชุดจับคู่หลุดไปนะครับงวดที่ผ่านมา เลขเด่นเฮาได้ปล่อยไปแล้วนะครับ มือนี้เฮามาเบิ่งกันนะครับตัวเลขแนวทางกับสอสลับเงินพารวยนะครับสุดจับคู่ แนวทางของเพิ่นจะเป็นบนล่างนะครับแล้วก็เน้นย้ำให้เลยครับมือนี้นะครับ มือนี้มาใส่ปุ๋ยมันนะครับ แม่บ้านกับสาวลาวนะครับเพิ่นกำลังจอก ก็คือจะจอกใส่ไว้นะครับล่อฝน แล้วก็ตามเบิ่งข่าวกรมอุตุว่าได้ยินว่าวันที่30ฝนจะมา แอดวิไลจะใส่ แอดวิไลก็เลยจะใส่ปุ๋ยล่อฝน <laughs> บ่รู้ว่าจะมาบ่นะครับเนี่ย ไปเอาปุ๋ยมาแล้วนะครับ FC เนี่ย ใส่ไปแล้วช่วงเช้านะครับปุ๋ยบ่พอก็เลยไปเอาปุ๋ยมาอีกนะครับ กะว่าจะใส่จัก3กระสอบนะครับนะ เตรียมการไว้แล้วนะครับเนี่ย เบื้องหลังนะครับเดี๋ยวจะพาคุณพ่อคุณแม่ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับของสอสลับเงินพารวย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังแรงใจทางแอดวิไลนำให้กำลังแรงใจเซียนสอสลับเงินพร้อมนะครับ นี่กำลัง ใส่จอกเอานะครับบ่เบิกเพราะว่า มันกับต้นใหญ่แล้วนะครับ FC ปีกายนี่ แอดวิไลใช้รถไถเบิกกบนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ มันต้นใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่ามัน หากมันออกไก่แล้วนะครับ FC ก็เลย จะจอกภาษาอีสานหรือว่าจอกว่าขุดนะครับ ขุดจอกใส่เลยนะครับใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย จะใส่ล่อฝนเลยก็ดินก็ยังซุ่มอยู่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ดินก็ยังซุ่มอยู่ นะครับใส่ไปก็คือจะ เกิดหาเพื่อฝนตกช่วงเดือน3เดือน3เดือน4ตะเกามีฝนนะครับช่วง งานธาตุพนมนะครับ เดือน3นะครับ ได้ยินว่าอยู่แม่บ้านว่าวันที่30ข่าวว่าฝนจะมานะครับ แม่บ้านก็เลยส่วนมาใส่ปุ๋ยถาฝน <laughs> ครับเอาไม่รู้ว่าจะมาบ่นะครับ เพิ่น ผู้เพิ่นอันว่าฝนสิมายิ้มบุยบุยครับ FC ลิดตัวกับว่าจักนะครับ <laughs> ใส่ล่อฝนนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศช่วงบ่ายๆ วันนี้วันจันทร์ที่ 25 นะครับ คุณพ่อคุณแม่คงเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะพามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ สอสลับเงินพารวยครับ ครับคุณพ่อคุณแม่คงจะเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับล่มนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ล่มแน่จักหน่อย นะครับเอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน เบาล่มจักหน่อยนะครับล่ม <laughs> ล่มเติบล่มแห้งแน่ เพราะว่ามันอยู่ที่โล่งนะครับมันอยู่ที่โล่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน สถานที่ก็จะคุกคักแน่เพราะว่า แอดวิไลไทยทำกันแบบสดๆอยู่ถ่ายรถเลยนะครับ ครับมาเบิ่งนำกัน เลขเด่นนะครับก็คือเป็นเลขตัวเดียวกันกับที่ทางแอดวิไลได้ปล่อยไปแล้วนะครับมาเบิ่งนำกัน ปล่อยไปแล้วนะครับเฉพาะเลขเด่น มาเบิ่งนำกัน เลขเด่น ครับ284นะครับ284มันคือเลขเด่นนะครับ284นะครับ แนวทางจะเป็นบนล่างนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งสุดจับคู่กันก่อน เดี๋ยวเบิ่งคอยเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับ คู่แรกครับเขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ27ครับ25เพิ่นปล่อยมาเป็นชุดเต็มพร้อมนะครับ26 85 84 81 45คือจะชัดเจนอยู่เนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ต่อไปครับ40 46ครับประมาณนี้นะครับตัวเลขแนวทาง ของเซียน สอสลับเงินพารวย มีกันเบิ้ลด้วยนะครับ ลืมแอดวิไลลืมกันเบิ้ล กันเบิ้ลครับ มีกันเบิ้ลพร้อมนะครับ กันเบิ้ลมี 2 คู่นะครับเอฟวิไลจะเอาสีแดงเขียนเลยสำหรับกันเบิ้ลนะครับ 44 55นี่คือกันเบิ้ลเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขีดเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะสับสนขีดขันไว้ กันเบิ้ลคือ 44 กับ 55 นะครับ แนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่จะเป็นบนบวกล่างนะครับ บนบวกล่าง เฮาปล่อยไปแล้วนะครับสำหรับเลขเด่น เบิ้งให้ดีนะครับบนบวกล่างนะครับ มาเบิ้งตัวเน้นย้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ มาเบิ้งตัวเน้นย้ำกัน เลขเด่นนะครับคือเขาปล่อยไปแล้วนะครับวงกลมที่4กับ8เลขเด่นงวดนี้นะครับ1 ธันวาคมเบิ่งให้ดี ครับแนวทาง มี2 7 2 5 2 6 8 5 8 4 8 1 5 4ขออภัยครับ4 5 4 0 4 6 4 5 4 0 4 6มีทั้งเบิดเก่าชุดนะครับแล้วก็มีกันเบิ้ลอีก2ชุด รวมแล้วจะเป็น10ชุดนะครับแนวทางบน ล่างนะครับ มาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ สอสลับเงินพารวยวงกลม มาให้แค่3คู่นะครับ คู่แรกครับ วงกลมครับ85คู่ที่2 45ครับ คู่สุดท้ายครับ40เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับวงกลมให้แค่3คู่นะครับคือ85 45 40นะครับ ฝากแชร์ออกไปครับ ตัวเลขแนวทางคงจะชัดเจนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ คือจะชัดเจน นะครับตัวเลขแนวทางแอดวีไลกระทวนให้ฟังเป็นที่เรียบร้อย มักชอบแคปหน้าจอพิจารณาครับมีกันเบิร์นน้ำ4455นะครับ แนวทางสัญจรเชียงใหม่เจ้านะครับเพื่อบ่แน่ เลขสัญจรอาจจะมาเบิ่นก็ได้นะครับบ่ว่ากัน ฝากแชร์ออกไปนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับที่คอยให้กำลังแรงใจทางแอดวิไลนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ จากลากันไปโดยภาพบรรยากาศ สวนไห่สวนมันนะครับจะใส่ปุ๋ยไห่เซ็ตจะเซ็ตบอนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ บ่รู้ว่าจะเซ็ตบอ นะครับจากลากันไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ